เที่ยวเมืองคอน 2 วัน 1 คืนกับ 6 พิกัดจุดเช็คอิน มัดรวมที่กินที่เที่ยวที่มู ครบจบในทริปเดียวเลย ทริปนี้เที่ยวตกมันพาไปกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เราบินตรงไปที่สนามบินนครศรีธรรมราชแล้วเช่ารถขับกันค่ะ จุดแรกแวะลานวัดติ่มซำมาทานอาหารเช้าเติมพลังให้กับการเดินทางในครั้งนี้ จากนั้นเดินทางไปที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่อำเภอสิชล มาไหว้ขอพรไอ้ไข่ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆ แล้วออกเดินทางกันต่อไปที่อำเภอขนอม แวะถ่ายรูปจุดชมวิวเขาพลายดำ ถนนเลียบชายทะเลที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในไทย แล้วไปเข้าที่พักกันค่ะ ครั้งนี้เรามาพักที่โยธกาขนอมนะคะ เป็นโรงแรมติดชายหาดขนอม ให้ feel เหมือนอยู่มาลดีฟส์บรรยากาศดีมากๆ ถ่ายรูปได้ทุกมุมเลย ทริปนี้เราจองมาเองทั้งหมดเลยนะ ทั้งโรงแรมเครื่องบินรถเช่า จองกับ Traveloka สะดวกง่ายดายแล้วมีโปรดีๆตลอด ยิ่งตอนนี้ Traveloka แจกโปร Birthday Sale ครบรอบ 13 ปี Traveloka ลดสูงสุด 50%เลยนะคะ ไม่ว่าจะจองเที่ยวบินโรงแรมกิจกรรมต่างๆ ก็ได้หมดเลยค่ะ กดจองได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 4 มีนาคม 68 ใครอยากมาเที่ยวแบบเรารีบกดเลยนะ คุ้มมาก ไปดูที่เที่ยวกันต่อ เช้าวันถัดมาเราไปกันที่สะพานไม้อ่าวตะเลสะพานไม้ที่ทอดยาวลงไปในทะเล ให้ feel ดีมากๆ แล้วก่อนกลับพาไปวัดมหาธาตุวรมหาวิหาร เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวนคร สวยงามอลังการต้องมาสักครั้งเลยค่ะ แล้วใครกำลัง plan เที่ยวช่วงนี้ต้องรีบกดโปรให้ทันนะคะ มาฉลองวันเกิด Traveloka พร้อมส่วนลดพิเศษแบบจัดเต็ม